สวัสดีครับวันนี้จะพากันไปหนองปลาครับ หนองปลา
ก็รีน่ะไปกินนะ
โอ้ไม่ต้องไปลายดอกทำนั้นพอแล้วคนบุกินข้าวลายดอก เอาติ๊บข้าวขึ้นหลังรถ กำลังจะเตรียมตัวไปครับไปเจอกันที่หนองสาด้วยครับ วันนี้ไปกินปลา กินปลาหน้าครับไป บ้านหมู่ เดี๋ยวเจอกันที่พูนครับกลางทุ่งนาเลยครับ โอ้ยมึงไอ้บาทนี่ <laughs> เส้นสาไอ้สาเจ้าของเนาะ
จนเบิดแล้วที่ป่าก็ได้
เออ
จนเบิดละป่าอยู่นี่ก็ได้ ไม่ได้ตึกเลยตอนนั้น
เอ็นมีเอ็นบ่นี่ อันเด้ติดเด้ปลาเข่งอ่ะติดอยู่
เอ้ยไปแล้ว มีแต่ปลากระเดือด
บ่ได้ไปบ่นี่
ปีนออกแล้ว
ปลาดุกเนาะ
ข้าไหม
เอาให้ได้เลย สัว เฮ้อเฮ้อ ขอใหญ่เว้ย
ไหลมันอยู่บ่ เอามันเข้าเผาเลย
เขาอยู่ดอก
มันต้องไปสาคุณ
ปลาคอใหญ่บ่
สาคุณบ่ได้ตึก ตัวนี้มันตึกกันตั้งแต่เกี่ยวเข้าเนาะ
ปลาดุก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  ปลาดุกปลาดุก
โอ้ย
โอ้ยรุดแล้ว
ตามขาคนพี่
ปลาคอบ่
ข้าที่หินเว้ย ปลาดุก
โอ้ได้ปลาดุก ปลาดุกสองตัว โอ้ปลาคอ
ได้อยู่ถึงอีกสอง หนึ่ง สอง สี่ หกคนควาย
ใหญ่ไงวะ
เขาตะขึ้นเอาไปบ่เนาะ ผมบอกไปตาเขามันฉลาดยืนก็
ได้สองตัวครับปลาคอรุดเมื่อกี้นี่
เร็ว
เอาแกะเลยแกะเลยไปหน่อยดู อันนี้แง้งใหญ่ครับจะมาปลาซิวไปก้อย
โอ้ยป่า กินแบบธรรมชาติ
โอ้แง้งใหญ่เถอะวะ
โอ้ยอยากกวาดป่า ไปกวาดคักๆแล้ว พอแล้วกูแข่งน้ำกระมังมังกร
เดี๋ยวจะลงเอาสาได้เบิ่งเอาเลยนะ
โอ้ยนี่นะเล็บนี่โอ้มันสิตัด
ต้นไม้ป่าครับต้นยางบุ มายุ่งเทียบเพิงไรจำต้นไม้บ่ได้จักต้นยางบุ เบิ่งเอาเลยพี่น้อง จักต้นยางจำบ่ได้ ไปเบิ่งเขา ตึกบ่อนั้นดูเมื่อกี้ ไป กวาดแงง ได้ปลานิลหลายอยู่เอ้ยผมเป็นบ่ผิดได้ปลาซิ่วหลายอยู่ ปลาคอเต้นออด 3-4 ตัว เป็นยังไง ฮะ ได้บ่ปลาคอน่ะ โอ้ปลาดุก ปลาคอเต้นเนาะมดแถวนั้นน่ะ มันเต้นเนาะจาก แงง คนบ่พอ4 คนหนึ่ง บักจอดเฮไปใส่บุ บ่อนี้คือสิบ่มีปลาซิวเนาะ เต้น ได้อยู่ โอ้ได้ก้อยหนึ่งเป็นตัวเนี่ยลายเกือบเครื่องคู่ไหม เกือบเครื่อง ปลาเสริมเหรอ แต่ยกดูตัน โอ้ ได้อยู่เว้ย ปลาขาวปลาดุกปลาเสริม หากินยากปลาเสริมนะ ไปเลยไป
พอกินแล้วเหรอมั้งเฮา
เออ
บ่มีบาทนี่
บ่มีเอ็นบ่ บ่มีเบ็ดใส่เอ็นเนาะ
สัญญามันขึ้นนั่นเอา ติดล็อกนะ ถือละ2 กิโล กระปูอะ
ว่าสมมตินี่เขาเรียกกระปูขายเลยเฮ้ย
2 กิโลติดล็อกกระปู ตกมาหอยขี้กระต่ายบัดนี่เลาะนี่
บ่
หอยหวานๆเท่านะ
เออ
โอ้ติด เอาไปเด็ดหูแล้วทั้งนั้น
เออไปเด็ดโหละ เดี๋ยวได้อยู่ตัวหนึ่งอ่ะ
เชื่อมพี่ว่า
ไปเสริมมั้ง ไปขึ้นไปเบื้องปางถึงครับ ขึ้นละ เอาไปเสิร์ฟไปย่าง เจ้าถิ่นนะนี่ เฮ้ย อันนี้เดี๋ยว ย่างกิน ปลาซิวเด็ดโหก้อยครับ ปลาเสริมนี่ ปลาตองนะ แยกปลาเสริมเอาปลาเสริมมา
ปลาเนื้ออ่อน อื่นนะปลาเนื้ออ่อน
นี่ครับคือปลาเนื้ออ่อน ปิงเนาะ โอ
ไม่ใช่ป้ลาหนังบ่ บอกว่าปลาเนื้ออ่อน
ลุงงบแกเป็กอยู่ใส่ลุงงบ
ปิ้งกระแซ่บขึ้นว่าฮะ
ลอง
ปิ
แซ่
แยงดูนะ
งอ่ะ
บคือกัน
ลองแยงปลาดุกมันนะ
ปิ้งให้แมว
โอ้ยปลาคอกระโดดตุ๊บโอ้ยคนบ่พอ
สะดวก
ปลาคอ เอาตะมานมาละตะมาน เอาอันนี้มาเอามาเลยพุ่นนะ ไปพุ่นนะ
ลองดูตัวนี้
เนี่ยมันเด้นอกเด้นอกพี่ ตัวนึงน่ะกระโดดอยู่หลังกระตันนะ
โดดนี่
เส้นกระป๋อมมาเลย
โอ้ยกินเหล้าสองห่อแล้ว
เส้นกระป๋อม เส้นกระป๋อม
เศร้าเศร้าเศร้า
ได้อยู่ว่ากระป๋อมนะ
เศร้าเศร้าเอาไม้มาคือซื้อนี่ฮะ
เฮ้ยเมื่อวานนี้นี่ เมื่อวานได้ตัวมัน
โอ้ยของสะสมหมด
สามตัว
เออ
เอามาก้อยมาก้อย
เอามือระบบไปเสริมนะ มันขึ้นไม่ได้หลายเห็น มันปลาดุกกับปลาคอนี่หลายไหม ปลาเสริมครับ คนไทยก็เอิ้นปลาเนื้ออ่อน ปลาซิววะเอาจานมาใส่เด็ดโหมาดิ เฮ้ย ต้องสองมอเลย
ฝีมือบ่ตกเว้ยกับเขาโอเค
เอาแม่คนต่อแม่
เอามาใส่ที่ผักหอมนะใส่หลายๆผักหอมแซ่บ
ฝีมือบ่ตกแล้วนี่
ความเข้มความหยังพ่อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่มาดิ
โน่นพอพอพอ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เข้าแพ้มดแดงเนี่ย แพ้มดแดงจะกิน ใส่มือยิ้มนี่แหละ เออ เนี่ย เฮ้ยเวลานอนนะเอาหน้าลงปองเลยนะเฮ้ย บักต่างเลย โอ้แซ่บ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  ยังบอกคนบอก คนแม่มาคนแม่มาคนเนี่ย คน มาจอด จอดอินดี้คอยเสียกเข้าไปเบิ่งได้เลยนะครับ จอดอินดี้คอยเสียก ทีมงานหากินมัน บุ้ย หนึ่งก้อน <laughs> ตัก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  โอ้ยว่าฮอนคันจะเละอยู่ ตายเลด เสียงอีสานเป็นเหตุ โอ้ยเอา โอ้ยพอแล้วเฮ้ย มันจะพัง <laughs> ลืมโคให้ไอ้นั่นกินน้ำเนี่ย ฮะ โคเอา โคเอา เอาไว้เอาไว้ ได้ละได้บ่ โคหน่อยนึงโคให้มีเขากิน นั่นแหละ นั่นข้างหลังนะ กระทะนะ โอ้ยจับดีๆดิ โอ้ยเห็นงามเลยเนาะโอ้ย ก้อยปลาซิวปลาซิวธรรมดาหรือเอา ปลาซิวธรรมดาเป็นบ่ บ่แม่นปลาซิวอ้าว โอ้เป็นจะแซ่บเลยนี่วะ โจดโจดโจด
แซ่บไว้
แม่สดแม่ เสียงสด
เบิ่งแต่สมุนไพรรวด
นี่แหละพระเอกโลกตับนะ
ยังหัวแล้ว
ไม่มันหอนไปเป้ามันยัง
โอ้
เป็นอะไร
พักแหละ
อ๋อ สมุนไพรน้ำแห้งคนอารมณ์ดี
แซ่บบ่ เอาไทยลงไป
เอาก็โรดกินก้อนโรด
เดี๋ยวได้มือตามมาตามอีกเบิด
ยังเบิกนี่วิธีการกินนี่ มุกได้ยัง
มีเขาเอิ้นมี
เมงก้อยป่า
เออ ก้อยป่า
มาแล้วก็หมุนเข้าไปกับที่
นี่
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
นี่ยังเกาะคาริโซ คาริโซ
แก้เบาหวานพร้อม
ว่า
ก้อยป่า
เอามากินน้ำกันบ้านนี่
การส่งมันบ่แม่นแนวนั้น ตัวนี้การส่ง คือกัน การส่งตัวนี้เลย แซ่บคือโต้
คุณจะไปโคตรเป็นโรคตับอ่ะ โคตรทุกรายเป็นมะเร็งเด้อสิบอกให้นะ
เข้มบอก
เป็นนี่ดีเด้อ
บ่ เห็นคนเขียนดีๆแล้วอัน นี่ยังก็
แม่
จอดอินดี้ค่อยเสียก แซ่บบ่อย ทีมงานหากินมัน
มาแล้วถึงแต่สาเขาเนาะ
บ่มา
คนผู้ได้หากินหมาน ที่จอดค่อยเสีย
ไปห้องใดก็ว่าทางไว้ป่านในซุ่ม
ได้หากินหมานงั้นเข้ามันอยู่ดอก
มานตลอดไปทางไหนกัน
แซ่บมา
ป่าขังไว้รอบ
เมื่อคืนนี้ก็มาน เงินบ่มีจักบาทเขาก็จ้างเขา
บ่มึงเอ็ดไปเลยเอ็ดไปเอ็ดไปเรื่อยเอ็ดไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะมีคนเป็นเบิดเบิ่งในห้องเองดอก
เราบ่มีเขาก็ซื้อให้กิน
อ่า
หน้าเวที
บักในไซกันไปขายเข้าไป
ไปเลยเออมึงก็ถ่ายวิดีโอเลย
<laughs>
ไปบอกขายเขา
บ่ กูเห็น
ไปนี่เข้ามาจะไปขายเขา
เดี๋ยวไอ้มันเห็นซี่มีบ้าน
เข้ามาจะไปขายเขา
มันอันไม่ไผมาขายเขา
ขายเข้า
รู้ที่สุด
มันไปเบิ่งตลาด
ไว้จักเด้อว่ะ บ่แม่นบักจอดบ่เออนั่นน่ะ เออ บ่มันรับจ้างขายเข้าได้หั่นน่ะ
จักซอบ
จอด
จอดไปตีเขา
นั้น ได้ที่หรือบักจอดน่ะ
ตีใส่
มันไปขายเขาดูกระมู่
ได้ยักสอบ
บ่เป็นหยัง
เออบ่เป็นหยัง
อย่าไปขึ้น
มันบ่ได้รัก แต่เขาว่ามึงเอาเข้ากูไปขายแน่เบะออยจาก
เออ
เออ
เรามามันก็ไปขาย
ไปขายให้เขาเลย
คนมันซื้อก็บอกไปที
บ่ได้ จอดไปเลยบ้านสองบ้านพอได้ตื้อให้
ได้เพิ่ม2 บาท
เออ
เออคนอื่นไปมิกัด แล้วซาจะได้นั่นน่ะ
จอดมาอีกแล้ว
ไปยังเถอะ
ตะวี ตะวี
เทวีจนขายเนาะ
ตะวีมึงอย่ามึงเอาอะไรเขาเอาไปก่อนกินให้มึงไม่
กูกับที่เขาบ่ได้นะว่ะ
ราคา
มาขายดูที่สุดแล้วว่ะ ว่าแล้วเราเล่าเว้าให้ฟังแม่ จอดตัวนี้ว่ะ ขายดีเราอ่ะมาขายดีเรา
เบิดครับเก่งเขารอเลยบ้านนี้
บ่ได้กระใสมันเนาะตลาดหุ้นเลยเนาะ ตัวนี้เท่าไหร่จอด100
150
เนี่ย
ถ้าค่อยไปได้152
ได้2 บาท
เออได้ 2 บาท
เฮ้ย เปอร์เซ็นต์ให้บักจอดเนาะ
เออ
อันที่รถอันที่อันค้าอันครอบซื้อน่ะรถให้บักจอดเหมือนให้บักจอด
120
ตอนละ40 50นี่
ทำไม่ได้มัน